ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถสองคันนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าแปดห้าเก้า นี่นะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ไปดันหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผานใหม่ตาเพชรนะครับ พวกแขนพวกโซ่ข้างนี้ปรับเปลี่ยนให้หมดนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ พื้นไฟนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ราคาแถมยางหลังคู่หนึ่ง สามแสนสองหมื่นบาทนะครับ เต็มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ยางหลังตามสภาพก็มีดอกอยู่แต่เริ่มแตกลายงานะครับ ราคา สามแสนสองหมื่นบาท แถมยางหลังให้คู่หนึ่งนะครับ ยางหน้าก็จะเราๆสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้เครื่องยนต์สามสูบโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ชัตเทิลที่คอพวงมาลัยนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ คันนี้ยางหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สภาพอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ คันนี้เก็บสีมาบ้างนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้ทั้งสองคันนะครับ คันนี้จะเป็นจดทะเบียนปี ห้าสอง เครื่องยนต์สามสูบโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังถอยหลังเกียร์ช้านะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ เช็คระบบพร้อมใช้นะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเก็บสี อ่าผ่านเก็บสี่ล้อให้นะครับ ราคาพร้อมใช้งานนะครับสนใจดูรถทดลองขับที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม แอดไลน์ เบอร์เบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวมา ดูรอบคันกันอีกทีนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นผานห้าตาช้างนะครับเป็น อ่า ใบก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับมีโครงมีออกมีดามมาบ้างนะครับ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะครับ ยางหลังก็ประมาณนี้นะครับ พวกลูกมงลูกหมากนี้เปลี่ยนให้นะครับแบตเตอรี่ได้ใหม่ลูกหนึ่งนะครับ หม้อน้ำปกติดีนะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ กรองเครื่องกรองไฮดรอลิกกรองโซล่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสลักใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ ระบบฟืนไฟเดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับ เช็คให้ครบนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนมีนะครับคันนี้คันนี้สามหก เอส พี สามแสนสองแถมยางหลังคู่หนึ่งนะครับ ฟืนไฟออกครบเช็คระบบรอบคันนะครับคันนี้ พวกบูทพวกสลัดพวกซีลพวกของเหลวเก็บถ่ายให้หมดนะครับผ่านหลังก็เป็นผ่านใหม่นะครับเอามารีวิว <laughs> สองสามทีมก็เลยสีถลอกบ้างนะครับ คันนี้จดทะเบียนน่าจะประมาณปีห้าแปดหรือห้าเก้านี้นะครับครับ คันนี้เครื่องสามสูบสามสิบหกแรงม้านะครับ เกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับ สนใจดูรถทดลองขับที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวชมรอบคันกันดูนะครับ ผันเป็นผันใหม่นะครับตัวหลังนี้ ยางนี้ยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคู่หนึ่งสภาพยางรถมันไม่ค่อยได้ใช้งานจอดนานเลยแตก ครับเพลาปั่นใช้งานได้ปกติชุดท้ายโซ่พวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พวกสลัก ไฟตรงไฟท้ายนี่เปลี่ยนให้สปอตไลท์หลังติดให้นะครับ น้ำปกติดีนะครับ เครื่องเกียร์เดิมนะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ พวกล้อพวกอะไรเช็คให้เรียบร้อยนะครับสลักใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพวกบูทคานบูทอะไรครับสลักเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับปืนไฟออกครบ หลังคาไม่แตกนะครับ ไฟทองแห้งๆนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ พวกล้อแน่นหมดนะครับลูกหมากเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สนใจคันนี้นะครับสามแสนสองแถมยางหลังให้คู่หนึ่งนะครับ ฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ